ก็สวัสดีนะครับ พี่ๆนะนะ ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ผมช่างเสนะครับ ก็มาอัปเดตผลงานให้พี่ๆนะๆได้ชมกันนะครับผม เดี๋ยวไล่ให้ชมนะครับ ดูก่อน หมายเลข8หมายเลข8ลำนี้ เดี๋ยวดูรายชื่อก่อนครับ ของพี่แคทนะครับในไลน์นี่ครับ ของพี่ นะครับรางฝั่งทองเหลืองเนาะนี่ นะครับ ก็เดี๋ยวส่งรูปให้ในส่วนตัวอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของท่านสจ.นะพยุงทั้งลำ นะครับตัวนี้แล้วก็มือสอด ยิงหนูตัวนี้ก็พี่สมภพ นะครับ มือสอดยิงหนูลูกไม้นี่ครับ พอเซาะร่องใส่แล้วเห็นไหม มันจะรับกันเลยลายรางกับท้ายเห็นไหมครับสวยๆเลยเดี๋ยวส่งรูปให้ในแชทอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวกำคอดำๆนี้ก็พี่ดังเอาของพี่ดัง เนี่ยครับ ท้ายมะค่ารางดู นะครับนี่ครับพี่ดังเดี๋ยวส่งรูปให้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวดู หมายเลข7ของพี่วาวนะครับตัวนี้วาวเฉยๆนะ รางฝั่งทองเหลืองนะครับนี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวส่งให้ในไลน์อีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วก็ของพี่ดีไกลครับตัวนี้เป็นกำคอ ไม้ประดู่นี่มีตาไม้ด้วยนี่ ตัวนี้ยังจะกัดลายตรงคอแล้วก็ตรงกระโจมมือด้วยนะครับตัวนี้ เป็นลายตาไม้นะตัวนี้ แล้วก็มีพี่ออลิครับตัวนี้ นะครับเป็นทรงคลาสสิกนี่ครับ เดี๋ยวส่งรูปให้ในไลน์อีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยครับผม แล้วตัวนี้ เป็นไม้ชิงชัน เป็นเสีย เรียนคัมแม็กนะครับตัวนี้ ชิงชันนะครับนี่ครับชิงชัน รางประดู่นะครับแล้วก็ยกยิงตัวนี้ของพี่ นวนัทนะครับ ตัวนี้ยกยิง แล้วก็ของพี่จรุดนะครับ ตัวนี้ หนังกระติกนะครับ ก็ยังไม่เสร็จนะครับเซาะร่องยังไม่เสร็จก็ยังเหลืออยู่ 2 4 6 8 10นะครับ เหลืออยู่10นะครับ เหลืออยู่10ท้ายเพราะว่าวันนี้นะครับรอบบ่าย ไปธุระครับผม ก็เลยอัปเดตผลงานให้พี่ๆนาๆได้ชมก่อนนะครับ นี่ก็เที่ยงที่15นะครับ เที่ยงที่15นี่ครับ เที่ยง15นะครับ ตุลา นะครับผมพอดีผมติดธุระครับวันนี้รอบบ่ายนะครับ ก็อัปเดตผลงานให้พี่นานาได้ชมกันก่อน ถ้าไม่ได้ติดธุระก็เสาะร่องก็เสร็จไปแล้วนะครับ ตัวนี้ แต่ว่ามีธุระก็ขออนุญาตไปทำธุระก่อนนะครับ ให้เสร็จก่อนรอบบ่ายนะครับ พรุ่งนี้ก็มาลุยกันต่อนะครับ เดี๋ยวจะไล่ถ่ายให้ดูนะครับ ของใครท่านไหนท่านไหนนะครับนี่ครับงาน ประกบแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆนาๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบในผลงานก็ทักมาหาผมได้เลยครับผม นะครับ สมกับที่รอคอยแน่นอนครับผม สวัสดีครับ